สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกครับ จากช่องเล่าเรื่องรถครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในงาน Motor Expo อยู่นะครับ และรถที่เราอยากจะนำเสนอวันนี้นะครับ เป็นรถที่หาดูได้ยากถ้าใครไม่ได้ไปงานแฟร์ที่ประเทศจีนนะ รับรองจะไม่เห็นคันนี้เลย และนี่คือแท้งเจ็ดร้อย Hi โฟร์ ที ครับ คราวนี้เราพาทุกคนครับมาดูหน้าตาต้องบอกแบบนี้นะครับในรูปที่เราเคยนำเสนอในทาง Website ว่าเฮ้ยคันนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยไม่คิดว่าตัวจริงเนี่ยจะมีความใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับรถคันนี้มีความใหญ่มากๆเอาล่ะจะเทียบขนาดไหนด้านหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยเกินสองเมตรนั่นเองครับใหญ่ไหมล่ะกว้างไหมล่ะนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องดีไซน์การดีไซน์คันนี้ดูจะหล่อเหลาและทันสมัยกว่าในตัวบรรดาแท้งนะครับสามร้อยหรือแท้งห้าร้อยที่ผ่านมานะคันนี้เราจะเห็นว่าในเรื่องของกระจังหน้าโลโก้ยังคล้ายเดิมยังคงเดิมนะครับตัวโลโก้ยังเดิมอยู่แต่ตัวกระจังเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับแบ่งเป็นขีดเป็นสามชั้นแบบนี้นะครับก็ดูดุดันนะแล้วก็ดูกว้างคราวนี้เรามาดูชุดโคมไฟครับชุดโคมไฟเนี่ยเขาบอกว่ามันเปรียบเหมือนดวงตาแห่งภูเขาโบรโมครับแล้วก็จะมี แอล อี ดี นะครับมากกว่าสองร้อยหกสิบ เมตรที่ส่องสว่างอยู่ด้านในนั่นเองนะครับเราจะเห็นแต่ว่าในความส่วนตัวพี่เห็นนึกว่าดวงตาในตัวหุ่นยนต์ใน Transformer ซะอีกนะอ่ามีความคล้ายแต่เราจะเห็นนะเพราะว่าตัวกรอบเนี่ยมีไฟ daytime มีไฟเลี้ยวซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าสเปคจริงๆจะเป็นยังไงวันนี้เราเอามาให้ทุกคนได้ดูก่อนเผื่อใครสนใจที่อยากจะมาเที่ยวอยากมาดูก็มาดูได้ที่บูธเกตวอลนะครับคราวนี้เรามาดูตัวกันชนนี่กันชนนี่มโหฬารตัวรถเราจะเห็นนะครับว่ามันมีความสูงนะครับในสไตล์รถ เอส ยู วี กันชนขนาดใหญ่เราจะเห็นนะครับว่าเขาแบ่งเป็นชิ้นนะมีชิ้นด้านล่างชิ้นตรงกระจังนะครับแบบนี้มานะครับตรงในชุดด้านล่างแบบนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของไฟ fog lamp มาให้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีสองดวงนะซึ่งเราอ่ะยังไม่รู้นะครับว่าการทำงานของเขาอ่ะเป็นแบบไหนล้อมกรอบด้วยนะครับสีดำเงาและตรงเบ้าการตกแต่งเนี่ยจะมีเป็นแบบคล้ายๆเหมือนตกแต่งมาอีกหนึ่งชิ้นและด้านล่างครับตรงนี้จะมีในเรื่องของ parking sensor มาให้ทั้งหมดนะครับด้านหน้าหกจุดรอบคันก็สิบสองจุดแต่เราจะเห็นว่าอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำมากเลยและด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะไม่มีในเรื่องของนะครับการตกแต่งชุดตกแต่งเลยนะครับเพราะเรื่องของเรื่องรถคันนี้เอาไว้ลุยจริงๆในมุมประชิดเนี่ยจะอยู่ประมาณสามสิบสององศาพร้อมกับด้านหลังที่เป็นมุมจากเช่นกันครับจะทำให้ต่ายเงินชันได้และสังเกตด้านล่างครับตัวกันกระแทกแต่วัสดุตรงนี้ยังเป็นพลาสติกแต่ถ้ามองลึกลงไปครับมันจะมีในเรื่องของแผ่นเหล็กที่ถูกซ่อนและกันกระแทกคันนี้มาในลักษณะเหมือนสายลุยจริงๆเราสามารถไปลุยออฟโรดหนักๆได้นั่นเองและลุยน้ำได้สูงด้วยแล้วก็ ลืมไม่ได้ครับ ด้วยความเป็น Intelligent ตัวรถเองยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้รอบคันแบบนี้นะครับ และเมื่อเรามองฝากระโปรงครับ เราจะเห็นว่าฝากระโปรงเนี่ยนะครับถูกออกแบบดีไซน์มาเห็นไหมครับ มีเล่นๆมีโป่งมุมซ้ายขวาเพื่อที่จะให้คนขับครับนั่งและสามารถมองเห็นมุมของตัวรถได้ ก็อาศัยความแบบดีไซน์ขึ้นมาให้มันมีโหนกนูนขึ้นมาจะได้มองมุมได้ อันนี้ชัดเจน และ ความเก๋อีกอันหนึ่งเห็นไหมพอมาถึงในที่ปัดน้ำฝนครับ มันก็ถูกออกแบบมาให้มีลูกเล่นที่เป็นไงไม่ซ่อนนะ แต่โชว์แต่โชว์เหนือโดยการที่ทำเป็นเว้าแบบนี้ครับ แล้วก็มีตัวตะแกรงกันเพื่อกันเศษใบมงใบไม้ลงไปด้านใน อันนี้ทำได้ดีนะครับ แต่ความที่เป็นสไตล์รถแบบทรงกล่องก็ยังเป็นแบบนี้ครับ ดีไซน์ข้างบนเป็นต้านๆ ไม่ได้เป็นกระจกโค้งบานใหญ่นะ แต่กระจกคันนี้ที่มันใหญ่เพราะว่าตัวรถมันกว้างเกิน สอง เมตรนั่นเอง และกระจกบังลมหน้าจะมีเรื่องเซ็นเซอร์ แล้วก็มีในเรื่องของกล้องมาให้ และเมื่อมองสูงขึ้นไปอีกนะครับ เราจะแอบเห็นว่าตรงนี้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ใครรู้บอกด้วย เป็นไฟหรือเปล่านะครับ และมีรูปเร็วสีดำด้านบน เมื่อเราดูด้านข้างตัวรถเราจะเห็นว่าในตัวของ fender หรือโป่งซุ้มล้อเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีลูกเล่นเป็นสองขยักนะ มีชั้นบนชั้นล่างแบบนี้นะครับ และโป่งขนาดใหญ่เอาจริงๆนะ และรองรับกับล้อที่มีนะครับ ความใหญ่มากอีกหนึ่งนะครับล้อนั่นคือล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมกับยางคอนตินะครับ สองเจ็ดห้า หกสิบ อาร์ ยี่สิบ คือความหนานี่หนามากเลยนะครับ มันจะให้ความนุ่มนวลจริงๆ และช่วงล่างด้านหน้านะครับ เป็นแบบ Double Wishbone นะครับ ปีกนกก็เป็นอลูมิเนียม และรถคันนี้ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมด้วยครับ และระบบดิสเบรกครับขนาดใหญ่พร้อมกับคาลิเปอร์นะครับ มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบ สี่ pot นะครับ และลูกเล่นของลายล้อก็เป็นแบบ two-tone นะครับ และที่สำคัญนะครับ ความหรูหราคันนี้มาไม่ใช่เป็นรถสายลุยแบบลุยแบบดิบๆ แต่เป็นลุยแบบหรูๆ ข้างในมีแผ่นนะครับ การซับเสียงนะ ตัวรถสามารถที่จะให้ความเงียบนะครับ เข้ามาเวลาหินดีดข้างในตัวรถได้นั่นเองครับ ไล่มาด้านข้างของตัวรถ เรายังจะไม่เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูความพิเศษของคันนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แต่ทำไมเราต้องดูมุมนี้ใช่ไหม เพราะว่าคันนี้ยังเป็นพวงซ้ายนะครับ นี่พวงมาลัยมันอยู่ข้างนี้นะครับ กล้องมีมาให้และกล้องมีเยอะมาก หนึ่ง จุด สอง จุด และ สาม จุดครับ นี่คือ สาม จุดให้เห็นนะครับ ทิศทางของตัวกล้องสามารถทำงานได้นะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าจอกันอีกทีหนึ่ง แล้วในตัวรถเองยังมีเรื่องของ Blind Spot Warning มาให้ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี เราจะเห็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่เสา A ครับ นี่ครับ มันจะมีเรื่องของเส้นสีดำเงา ซึ่งล้อมาจนถึงด้านหน้าแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลูกเล่นที่ออกมาทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ได้ดูโล้นเกินไป และสีรถคันนี้เป็นสีเทาด้านนะ แบบเทาด้านๆเลยนะครับ ในสไตล์ที่เราจะเห็นที่มีอยู่ในตัวรถนะครับ ในราคาพรีเมียมขึ้นไป คราวนี้ตัวที่จับเปิดประตูก็เป็นแบบดั้งเดิมนะคือเป็นก้านมาไม่ได้ซ่อนเหมือนรถจีนทั้งหลายนะครับก็กดปุ่มแตะทัชต่างๆประตูจะเปิดออกมาเองได้นะครับไม่ใช่เปิดประตูเองได้สิแปลว่ามันจะเปิดล็อกเองได้อ่ะแบบนั้นนะครับคราวนี้เราไล่มาดูดีไซน์ด้านข้างตัวรถเราจะเห็นนะครับตั้งแต่กันชนหน้าจนถึงกันชนหลังคันนี้รถคันนี้มีความยาวเกินห้าเมตรนะและฐานล้อที่ทุกคนเห็นนี่ฐานล้อถึง สามพัน มิลลิเมตรเลยทีเดียวถือว่ากว้างมากๆนะครับตัวรถจะออกแบบมาในทรงกล่องและที่สำคัญพอมาด้านหลังแบบนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ารถคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับที่จะมีในเรื่องของการชาร์จไฟและสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับณประมาณนี้นะจากข้อมูลที่เราได้มานะครับแล้วเราจะเห็นว่าตัวเสา A เสา B เสา C และเสา D นะครับมาในสไตล์แบบทรงกล่องเหลี่ยมแล้วก็ในตัวของโป่งข้างนะครับขนาดใหญ่ล้อด้านหลังเช่นกันครับเหมือนกับด้านหน้านะครับขนาดยี่สิบนิ้วนะครับแล้วเราจะเห็นว่าสายพลุงพลังเนี่ยสายชาร์จอยู่นะครับนี่นะครับและช่วงล่างเหมือนเดิมครับที่บอกไปคือช่วงล่างเป็นแบบถุงลมนั่นเองนะครับและเรามาดูด้านหลังกันจริงๆครับด้านหลังเราจะเห็นนะครับว่าตัวประตูบานท้ายเหมือนคุ้นเคยกับแท้งสามร้อยแท้งห้าร้อยครับคือการเปิดแบบตู้กับข้าวคือเปิดบานออกมาแบบนี้แต่คราวนี้เราจะให้ดูก่อนนะครับเราจะเห็นว่ามีกล้องนะครับด้านบนมาอีกนะครับแล้วก็เดินอยู่ในแถบซ่อนไว้นะครับดูให้แบบไม่ได้แบบ สะดุดตามากนักนะครับกล้องตัวนี้เดาว่าเป็นตัวช่วยเวลาเราใช้กระจกมองหลังนะครับก็จะใช้กล้องตัวนี้มองและเวลาถอยหลังจะใช้กล้องที่อยู่ตรงกลางของล้ออะไหล่อันนี้ออกมายังให้ในสไตล์ของความเป็นรถ เอส ยู วี สายลุยอยู่คือมียางอะไหล่ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็การถอดการใช้เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเมื่อรถเข้ามาจำหน่ายจริงๆนะว่าเฮ้ยเราจะใช้ยางอะไหล่เปลี่ยนเนี่ยเราจะถอดยังไงนะครับคราวนี้เรามาดูด้านล่างครับเราจะเห็นว่าตัวรถเองเนี่ยมีความแบบไม่เท่านะไม่ได้แบบสมมาตรนะตัวป้ายทะเบียนไม่ได้อยู่ตรงกลางครับเยื้องมาทางด้านซ้ายนิดนึงเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบนะครับคือหกจุดเช่นกันนะครับมาให้ข้างละสามนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นสีแบบดำด้านตัวรถไม่ใช่รถไฟฟ้าจะมีท่อไอเสียซ่อนอยู่ด้านล่างและเราจะเห็นในเรื่องของชุดเพลาท้ายและในเรื่องของช่วงล่างของเขาที่เป็นเหมือน multi-link นะครับแต่ว่าเป็นโช้คถุงลมปรับความสูงต่ำได้คันนี้จะปรับสูงต่ำได้นะครับอยู่ถึงเจ็ดสิบมิลและคันนี้อย่างที่บอกไปครับสามารถลุยน้ำได้ตั้งแต่เก้าร้อยมิลลิเมตรจนถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับเวลาเรายกขึ้นคราวนี้เราจะเปิดฝาท้ายครับ เปิดออกมาแบบนี้ครับเห็นไหมครับการเปิดฝาท้ายก็คุ้นเคยไหมเหมือนกับที่อยู่ในแท้งสามร้อยและแท้งห้าร้อยนั่นเองและองศาการเปิดกว้างนะครับถึงขนาดแบบเก้าสิบองศาแบบนี้เลยทีเดียวแล้วก็มีในเรื่องของตัวโช้คเพราะว่าคันนี้เวลาเราปิดนะครับยังปิดได้แบบ soft close ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นภายในของตัวรถนะครับการให้สีของตัวรถภายในข้างนอกเราจะเห็นว่าเป็นสีเทาแต่ภายในเป็นสีแบบสีแดงแบบเบอร์เกนดี้นะสีออกเป็นแบบเลือดหมูนะครับถือว่าสวยงามและหรูหราข้างในนะครับเป็นพรมและเรายกขึ้นมาดูซะหน่อยมีอะไรอุ้ย นะครับเรามองไม่เห็นและตอนนี้เนี่ยรถเหมือนมีแอร์เย็นสตาร์ทไว้อยู่เลยแบตเตอรี่ครับนี่แบตเตอรี่ถูกซ่อนไว้อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับแต่มันก็จะกินพื้นที่นะครับในเรื่องของการสัมภาระห้องสัมภาระไปซะหน่อยแต่อย่าลืมว่ารถคันนี้มันใหญ่และมันยาวมากนะครับมันก็อาจจะถัวเฉลี่ยเพิ่มพื้นที่สัมภาระเราสามารถใส่ถุงกอล์ฟนะครับกับหัวไม้หนึ่งได้นะอาจจะประมาณสักสองถุงนะครับวางตรงๆหรือจะพับเบาะก็ได้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูข้างในว่าเป็นยังไงแล้วก็ด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับในเรื่องของสีแล้วก็ความพรีเมียมของในตัวผ้าเนี่ยแหมมันดูน่าทะนุถนอมมากเลยนะครับและเวลาเราปิดประตูเหมือนกันครับจริงๆนะครับเราโยกขึ้นมาปิดนะครับแล้วเราค่อยๆ ปิดไป แบบนี้จะ soft close เข้าไปนะครับและเราจะเห็นชื่อรุ่นของเขานะครับนี่แท้ง เจ็ดร้อยนะครับ Hi โฟร์ ที ตัว T ก็จะเป็นสีแดงมันในสไตล์ของตัวรถที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มรถใหญ่แบบนี้ด้วย และไฟท้ายครับเราจะเห็นไหมครับไฟท้ายของเขาเป็น Full แอล อี ดี นะครับและการดีไซน์เขาเลือกที่จะดีไซน์เป็นด้านข้างจะไม่เหมือนในเรื่องของแท้งตอนสามร้อยใช่ไหมที่เป็นแนวไฟแบบตั้งใช่ไหมครับคราวนี้เลือกเป็นแนวนอนเพราะตัวรถมีมิติของด้านข้างโป่งซุ้มข้างกว้างมากนะครับอันนี้ดูโอเคด้านล่างน่าจะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับแล้วก็มีกรอบล้อกับในไฟ fog lamp ด้านหน้าด้านเองครับเราจะดูภายในครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับนี่ครับความหรูหราคือมีบันไดให้เราสามารถปีนและตัวบันไดมีความแข็งแรงนะครับรองรับได้สองร้อยโลแน่ๆคราวนี้เข้ามาในตัวรถเราแอบเห็นว่าตัวรถเนี่ยตอนนี้ใช้ไฟนะครับแล้วก็มีการสตาร์ทนะครับคราวนี้เราจะเห็นนะในตัวของแผงข้างประตูที่เป็นสีเลือดหมูเหมือนกันมีโครเมียมนะครับเป็นด้านมาลำโพง Harman Kardon ให้มามีคำว่าแท้งครับแล้วก็มีสี่ สี่คูณสี่หรือ โฟร์ บาย โฟร์ แบบนี้นะครับมาแบบเลิศหรูมากๆจะดูเลยว่างานคันนี้พรีเมียมนะครับตัวคอนโซลด้านหน้าเห็นไหมครับมีที่จับนะครับแทนตอนเราโหนขึ้นจับตรงนี้ได้จะไม่มีตรงเสา A และตรงเสา A กับด้านบนเป็นกำมะหยี่พวงมาลัยเป็นสามก้าน Paddle Shift มาให้แบบนี้มาตรวัดหน้าจอเรายังไม่รู้นะครับว่ามันไซส์เท่าไหร่ข้อมูลน่าจะลองเดาเองอ่ะ สิบสองจุดสาม หน้าจอกลางเป็น widescreen เดี๋ยวเราให้ทุกคนได้ดูคราวนี้เราดูตัวเบาะครับตัวเบาะความลวดหรูนะครับสามารถปรับได้แปดทิศทางนะครับแล้วก็รองรับในเรื่องของ Zero Gravity ได้ด้วยนะครับแล้วมีการปรับรองน่องได้และเราจะเห็นนะครับที่พักเท้าขนาดใหญ่คันเร่งและเบรกนะครับมีมาให้แบบนี้เลยเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นโลโก้คล้ายๆแท้งฟังก์ชันต่างๆนะครับมีมาให้ครบถ้วนตัว พวงมาลัยปรับสูงต่ำแบบไฟฟ้าเห็นไหมครับเข้าออกได้นะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมสูงตามนะครับเข้าและออกครับเห็นไหมนี่นะครับมีมาให้ และเราจะเห็นนะครับจอกลางเป็น wide screen ขนาดใหญ่แต่มี hard switch นะครับ hard switch ตัวนี้ปรับในเรื่องของโหมดการขับมี four low มาให้มี diff lock หน้าหลังมาให้โหมด อี วี มีมาให้แล้วก็มีการปรับสูงต่ำแล้วก็มี tank turn มาให้ด้วยนะครับ tank turn มีมาให้และหน้าจอตรงกลางมีนาฬิกาอนาล็อกอยู่ด้านล่างแอร์ hard switch หมดเลยอันนี้คือโคตรชอบเลยเป็น hard switch และมีช่องเสียบนะครับในเรื่องของ Wireless Charger มาให้สองเครื่องเลยนะครับโหมดการขับขี่สามารถปรับได้จากตรงนี้คันเกียร์สวยงามนะครับมีโหมด P โหมด R โหมด N นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับและที่สำคัญครับที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครบถ้วนและนี่ครับที่เก็บของขนาดใหญ่ตรงกลางเราจะเห็นนะครับว่าคอนโซลกลางประมาณเกิน สี่สิบ เซนเลยทีเดียวนะครับและตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้ Nappa จากเยอรมันเลยนะครับแล้วก็หัวหมอนเห็นไหมครับถูกออกแบบมานุ่มมากและสามารถปรับได้มีการออกแบบลวดลายได้อย่างดีมากๆนี่คือแค่ด้านหน้าเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับและเรามาดูด้านหลังครับเราจะเห็นไหมครับความเลิศหรูอลังการม่านเป็นม่านไฟฟ้านะครับลำโพง Harman Kardon มีแอร์อยู่ตรงเสา B และแอร์อยู่ตรงคอนโซลกลางสามารถแยกปรับได้นะครับเป็นแบบนะครับ สามโซนนะด้านหน้าซ้ายขวาและด้านหลังอีกนะครับก็สามารถแยกได้มีในเรื่องของช่อง ยู เอส บี Type C และ Type A มาให้ครบถ้วนนะครับความกว้างเห็นไหมครับความเรียบนี่ขนาดเป็นเครื่องยนต์นะพื้นยังเรียบเลยและตัวเบาะนะครับสามารถปรับเอนได้และที่สำคัญครับตรงกลางเราสามารถที่จะปรับเป็นที่เท้าแขนพร้อมกับคำสั่งหน้าจอที่เราสามารถเลือกทัชสกรีนปรับแบบไหนก็ได้ในการเรื่องของในเรื่องของ Infotainment และในตัวของเบาะเราจะเห็นนะครับว่ามีการออกแบบหรูหรามากมีแบบเป็นไฮโซข้างหลังตรงนี้เป็นวัสดุ soft touch นะครับและแข็งนะครับอันนี้ทำได้ดีและหลังคาด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่ามีในเรื่องของตัวกระจกนะครับซันรูฟนะแต่ด้านหลังตรงนี้ไม่มีแต่ในเวอร์ชั่นของจีนมีบางคันครับสามารถจะมี Starlight นะครับมีดวงดาวอยู่ด้านบนได้แล้วก็มีไฟนะครับ แอล อี ดี ส่องมาให้แบบนี้ตัวเบาะสามารถพับได้ลงมา หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่การบรรทุกแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆว่าการนั่งหลังแบบนี้ดูสะดวกสบายและดูหรูหรามากๆและในตัวม่านนะครับเราสามารถที่จะปรับขึ้นได้และนี่คือกระจกนะครับอันนี้เห็นไหมและกระจกนะครับให้มาเป็นแบบ acoustic glass ทั้งหมดเลยนะครับสี่บานเห็นไหมครับม่านไฟฟ้าสามารถเลื่อนขึ้นได้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในตัวแท้งเจ็ดร้อย Hi โฟร์ ที คันนี้นะครับบอกเลยว่าดูเดือดเหมือนกันนะสเปคนี่โหดมากเราเห็นแล้วภายนอกภายในการดีไซน์สวยงามคราวนี้มาในเรื่องของขุมกำลังครับโดยขุมกำลังของเขานะครับมีแรงม้ามากถึงห้าร้อยสิบหกแรงม้านะครับและในตัวแรงบิดแปดร้อยนิวตันเมตรและสามารถที่จะมีการปรับได้ขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่น หมื่นสามพัน นะครับนิวตันเมตรเลยทีเดียวก็ถือว่าแรงบิด torque คันนี้กำลังมหาศาลมากๆ เนื่องจากตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เทอร์โบแบบ twin turbo เทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นครับ ราคาจำหน่ายคันนี้อยากให้ทุกคนมาดูในงาน Motor Expo นี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาเอามาโชว์เรียกกระแสนั่นเองครับ เผื่อใครสนใจสอบถามมามากๆ ไม่แน่ครับอนาคตเจ้าตัวแท้งเจ็ดร้อย ถ้ามาประกอบในบ้านเราที่เป็นพวงขวาอาจจะขายดิบขายดีและส่งขายทั่วโลกก็ได้นะครับ โดยมูลค่าที่ประเทศจีนนะครับในตัวของ เจ็ดร้อย เนี่ยขายกันอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาท อู้หู และถ้ามาเป็นเงินไทยเนี่ยจะเท่าไหร่ครับเนี่ยนะครับ ก็ลองบอกพิมพ์คอมเมนต์มานะครับ ชอบไม่ชอบอะไรเล่ากันมานะครับ ว่าเจ้าตัวแท้งเจ็ดร้อย Hi โฟร์ ที คันนี้เป็นยังไงบ้าง ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแต่ต้นจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอและทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราก็ยังอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้เหมือนกัน แต่จะเป็นรถคันไหนยังไม่ไกลเกินบูธ Great Wall ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันครับ